การประกวด วงดนตรีนะคะ วงแรกที่ท่านจะได้พบได้แก่วง
Coffee Cake Band.
เชิญค่ะ
ครับผม ก็ กราบสวัสดีท่านคณะกรรมการที่เคารพนะครับ แล้วก็แขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่มาณแห่งนี้นะครับผม พวกเราวง Coffee Cake Band นะครับ มาจากชมรมดนตรีจิตอาสาจังหวัดกาฬสินธุ์นี่เองนะครับผม ก็ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณสิงห์คอร์ปอเรชั่นขอบคุณ Big C Super Center นะครับที่ให้เรามีโอกาสดีๆ อย่างนี้ขึ้นมาอีกค่ำคืนหนึ่งนะครับผม ก็ ขอเรียนให้ทราบก่อนนะครับว่าวงพวกเรามีสมาชิกทั้งหมด 8 คนนะครับ แต่วันนี้มือคีย์บอร์ดเราไม่ได้มานะครับผมไม่สบายนะครับ ถึงเราจะมีกันแค่ 7 คนเราก็ขอรับรองว่าวันนี้สนุกแน่นอนนะครับผม ก่อนอื่นพวกเราขออนุญาต check sound กันก่อนนะครับ แล้วก็มาฟังเพลงบรรเลงที่เราได้เตรียมมาในค่ำคืนนี้เลยก็แล้วกันครับ เลยขออนุญาต check sound แล้วก็แนะนำสมาชิกในวงไปเลยก็แล้วกันนะครับผมคนแรกครับผมมือกลองเราพี่อาเซมครับ สามารถตบมือไปพร้อมกันได้ คนที่สองแล้วครับมือเบสเราครับ พี่เอกครับผม คนที่สามนะครับพี่ฟอร์ดครับมือกีตาร์โซโล่ แล้วมือกีตาร์อีกคนหนึ่งครับพี่ปาวานครับผม มือทัมเป็ตเราครับพี่เกมครับพี่ เฮ้ยพี่จอน ครับผม ก็
ยังไม่รู้จักนักร้องเลย
จบไปแล้วครับเพลงบรรเลงที่เราได้เตรียมมาในค่ำคืนนี้นะครับผม และต่อไปนี้เป็นผลงานเพลงช้านะครับผมที่เราจะมาประกวดในค่ำคืนนี้นะครับผม เป็นเพลงของพี่สิงโตนำโชคนะครับผม ชื่อเพลงว่าอยู่อย่างเหงาครับผมขอเชิญทุกคนรับชมรับฟังเลยแล้วครับ ก็ขออนุญาตทุกคนนะครับ เข้ามาสู่ความเหงาในค่ำคืนนี้นะครับผม เพลงนี้มอบสำหรับคนที่ อกหัก รักเขาข้างเดียวนะครับ ถึงแม้เขาไม่ได้รักเราเรารักเขาข้างเดียวแค่นี้แล้วก็เป็นสุขใจเราแล้วนะ ให้กำลังใจตัวเองครับผม จะเหงาบางที เพลอบางคราวทุกครั้งที่หลับตา ก็ยังคิดถึงเธอ แม้มันเป็นเพียงอดีตที่ไม่มีวันหวนคืนแต่จะทำยังไงในเมื่อใจยังไม่เคยลืม ลองฉันลองเปิดใจ หวังเพียงให้ใคร สักคนเข้ามา แล้วฉันก็พบว่าอยู่คนเดียวเสียดีกว่าหากต้องมีใครเข้ามาแทนที่เธอ อยู่อย่างคนเหงาเหงา อยู่อย่างความเดียวดายแม้ใครจะมองว่าทุกข์แต่ฉันกลับสุขใจ อยู่เพื่อคิดถึง เธอ ยังคิดถึงเพียงแต่เธอ แค่เพียงเท่านี้ก็สุขใจ ต่อให้เหงาตายก็ยอม ถึงใครจะมองว่าฉันดูงมงายแต่ฉันยอมปักใจ และยืนอยู่ตรงที่เดิมแม้มันเป็นเพียงอดีตที่ไม่มีวันหวนคืนแต่จะทำยังไงในเมื่อใจยังไม่เคยลืม ลองฉันลองเปิดใจ หวังเพียงให้ใคร สักคน เข้ามา แล้วฉันก็พบว่าอยู่คนเดียวเสียดีกว่าหากต้องมีใครเข้ามาแทนที่เธอ อยู่อย่างคนเหงาเหงา อยู่อย่างความเดียวดายแม้ใครจะมองว่าทุกข์แต่ฉันกลับสุขใจ อยู่เพื่อคิดถึง เธอ ยังคิดถึงเพียงแต่เธอ แค่เพียงเท่านี้ก็สุขใจ โอ้ อยู่อย่างคนเหงาเหงา อยู่อย่างความเดียวดายแม้ใครจะมองว่าทุกข์แต่ฉันกลับสุขใจ อยู่เพื่อคิดถึง เธอยังคิดถึงเพียงแต่เธอแค่เพียงเท่านี้เพราะฉันขอเพียงเท่านี้ แม้ใครจะมองว่าทุกข์แต่ฉันกลับสุขใจ อยู่เพื่อคิดถึง เธอยังคิดถึงเพียงแต่เธอแค่เพียงเท่านี้ก็สุขใจ ต่อให้เหงาตายก็ยอม ฉันยอม อยู่เพื่อคิดถึงเธอ อยู่อย่างคน เหงาเหงา ขอบคุณมากครับผม ก็จบไปนะครับเพลงช้าที่เรานำมาประกวดในค่ำคืนนี้นะครับผม ต่อไปผลงานเพลงเร็วนะครับผมที่เราได้เตรียมมาค่ำคืนนี้นะครับผม อยากจะบอกทุกคนว่า กอดได้ไหมนะผมมาฟังดูกอดได้ไหม One, two, three. เหมือนมีเวทมนต์เข้ามาเล่นกลฉันไม่รู้ทำไง ขามันเริ่มสั่นหัวมันเริ่มปั่นเธอทำไมคลั่งไคล้ ได้กลิ่นกายเย้ายวนชวนลุกลงอยากจะตรงเข้าไปหาเธอ แต่ตาจ้องตาฉันกับเธอกระซิบและบอกเบาๆช่วยกัน อยากจะกอดเธอได้ไหม อยากจะจูบเธอสักครั้ง เธอยอมให้กอดและยอมให้จูบฉันคงจะซึ้ง ใจและเธอหากในคืนนี้ ฉันมีเธออยู่ เคียงข้างกายจะรักเธอให้ตายจะรักให้มากมายคนเดียว เป็นไง รู้เธอหรือเปล่า ว่าในทุกคราวที่ได้พบเธอ ขามันเริ่มสั่น หัวมันเริ่มปั่นเธอทำให้คลั่งไคล้ อยากจะกอดเธอได้ไหม อยากจะจูบเธอสักครั้ง เธอยอมให้กอดและยอมให้จูบฉันคงจะซึ้ง ใจและเธอหากในคืนนี้ ฉันมีเธออยู่ เคียงข้างกายจะรักเธอให้ตายจะรักให้มากมายคนเดียว อยากจะกอดเธอได้ไหม อยากจะดูเธอสักครั้ง เธอยอมให้กอดและยอมให้จูบแต่ฉันคงจะซึ้ง ใจและเธอหากในคืนนี้ ฉันมีเธออยู่ เคียงข้างกายจะรักเธอให้ตายจะรักให้มากมายคนเดียว อยากจะจูบเธอสักครั้ง เธอยอมให้กอดและยอมให้จูบให้ฉันคงจะซึ้ง ใจและเธอหากในคืนนี้ ฉันมีเธออยู่ เคียงข้างกายจะรักเธอให้ตายจะรักให้มากมายคนเดียว ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ครับขอบคุณน้องๆมากนะครับ จากวง Coffee Cake Band